กำไลเพชรใส่แล้วมีกำไรดูคลิปนี้เลยนะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องของกำไลเพชรกันบ้างนะครับมีชิ้นไหนน่าสนใจนะครับวันนี้รวบรวมมาให้ดูทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับไปรับชมได้เลยครับ ไปดูชิ้นที่ 1 ก่อนเลยนะครับรหัส BP011 นะครับ BP011 ครับตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับ 18K White Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ 11.03 กรัมนะครับ 11.03 กรัมแบบนี้นะครับมีเพชรระยิบระยับแบบนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวครับเพชร151 เม็ดเลยทีเดียวครับเพชร151 เม็ด 0.75 กะรัตนะครับ 0.75 กะรัตนะครับเห็นเพชรระยิบระยับกันแบบนี้เลยไหมนะครับเพชรระยิบระยับกันแบบนี้ 0.75 กะรัตนะครับเป็นเพชรกลม 146 เม็ดนะครับเป็นเพชรสี่เหลี่ยมนะครับ2 เม็ดแล้วก็เป็นบาเกตอีก 3 เม็ดแบบนี้นะครับตัวด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบเป็นเพชรเรียงกันแบบนี้นะครับแล้วตรงกลางนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับหน้าสี่เหลี่ยมนะครับประมาณ1เซนนะครับตัวตะขอด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตะขอเปิด2ชั้นแบบนี้นะครับตะขอเป็นลักษณะเป็นตะขอเปิด2ชั้นนะครับก็มีความแข็งแรงนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ลักษณะตัวกำไลนะครับก็คือเปิดครึ่งแบบนี้ได้นะครับก็จะสามารถเปิดครึ่งแบบนี้ได้นะครับอ่ะผมใส่ให้ดูนิดนึงนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงครับเห็นไหมครับว่าจะมีความสวยงามมากแบบนี้นะครับขนาดนะครับขนาดชิ้นนี้อยู่ที่ 5.5 คูณ 4.5 นะครับกำไลนะครับมีลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5.5 คูณ 4.5 นะครับใส่แล้วก็จะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวครับใครที่บอกว่าซื้อต่างหูนะครับหรือซื้อแหวนสไตล์นี้ครับก็สามารถซื้อกำไลสไตล์นี้ไปใส่เข้าคู่ matching กันเลยได้นะครับหรือว่าใครที่แบบว่าอยากได้กำไลชิ้นนี้หาต่างหูหาแหวนเพิ่มนะครับก็สามารถ matching กันสไตล์นี้ได้อีกเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ กำไลชิ้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 65,000 บาทครับ 65,000 บาทนะครับใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมีประกายไฟสวยแบบนี้ 65,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยอีก 1 ชิ้นนะครับ ไปดูชิ้นต่อมากันบ้างนะครับชิ้นต่อมาครับรหัส BP012 นะครับ BP012 นะครับลักษณะเป็นกำไลคล้ายๆทรงโซ่เลยแบบนี้นะครับ BP012 นะครับตัวเรือนนะครับตัวเรือนเป็น 18K White Gold ครับ 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 17.40 กรัมครับ 17.40 กรัมมีเพชรแน่นๆกันแบบนี้ครับเพชร120 เม็ดครับเพชร120 เม็ด 0.90 กะรัตครับเพชร120 เม็ด 0.90 กะรัตนะครับเรียงกันแบบ เรียกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับลักษณะเป็นฝังสอดทั้งชิ้นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะเป็นฝังสอดทั้งชิ้นแบบนี้นะครับกำไลนะครับขนาดตัวเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 5.5 คูณ 4.5 นะครับและนี่ก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวบานพับนะครับตัวเขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับมีลักษณะเป็นตัวล็อก2ชั้นนะครับสามารถล็อกได้2ชั้นนะครับก็เป็นลิ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวล็อกด้านข้างเลข8อีก1ชิ้นแบบนี้นะครับก็เป็นฝานะครับก็สามารถเป็นเขาเรียกว่าเปิดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับอ่ะผมใส่ให้ดูนิดนึงนะครับว่าจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนครับหน้านะครับหน้ากำไลนะครับหน้ากำไลประมาณ8มิลลิเมตรครับหน้ากำไลประมาณ8มิลลิเมตรแบบนี้ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าใส่แล้วดูใหญ่ดูโดดเด่นนะครับดูสวยงามมากเลยทีเดียวครับใส่แล้วดูใหญ่ดูสวยงามดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับชิ้นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่แบบว่านี่แนะนำเลยนะครับต้องบอกว่าสวยใหญ่แล้วก็ดูโดดเด่นนะครับประกายไฟระยิบระยับกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับชิ้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 95,000 บาทครับ 95,000 บาทนะครับสำหรับกำไลชิ้นนี้นะครับ BP012 ชิ้นนี้นะครับก็แนะนำอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นกำไลที่สวยและดูโดดเด่นดูใหญ่ดูเต็มแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ 95,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาสุดพิเศษกันไปเลยแบบนี้นะครับได้ทองเนื้อเต็มๆแบบนี้นะครับได้เพชรนะครับเกือบ1กะรัตแบบนี้กันไปเลยทีเดียว 95,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับอ่ะใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ มาดูชิ้นต่อมากันบ้างนะครับรหัส B041 นะครับ B041 นะครับตัวเป็น 18K White Gold ครับ 18K White Gold ชิ้นนี้นะครับเป็นกำไลกึ่งๆนะครับกำไลกึ่งใส่สร้อยข้อมือแบบนี้นะครับ B041 นะครับ 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 5.14 กรัมนะครับ 5.14 กรัมมีเพชรทั้งหมด 31 เม็ดแบบนี้ครับ31 เม็ดแบบนี้ 0.80 กะรัตนะครับ 0.80 กะรัตนะครับใครที่ชอบแบบว่าสร้อยเป็นแบบเขาเรียกว่ากึ่งกำไลกึ่งสร้อยข้อมือครับก็ต้องเส้นนี้นะครับก็ต้องเส้นนี้นะครับมีเพชรอยู่อย่างที่บอกนะครับ31 เม็ดแบบนี้ครับ 0.80 กะรัตแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นใส่สร้อยนะครับแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีปรับขนาดขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือสามารถที่ใส่ที่ห่วงตรงไหนก็ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมแบบนี้นะครับแบบนี้ชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ความกว้างนะครับอยู่ที่5คูณ 4.5 เซนนะครับ5คูณ 4.5 เซนนะครับ5คูณ 4.5 เซนนะครับชิ้นนี้ครับก็จะไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับขนาดก็เล็กๆกำลังน่ารักแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ที่แบบว่าใหญ่กว่านี้นะครับก็สามารถสั่งทำได้นะครับอันนี้ 5.5 5คูณ 4.5 เซนนะครับขนาดความกว้างของตัวกำไลนะครับชิ้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทนะครับสำหรับกำไลชิ้นนี้นะครับลักษณะเป็นฝังสอดแบบนี้นะครับเพชรเรียงกันแบบว่าครึ่งหน้าเต็มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับใครสนใจชิ้นนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับชิ้นนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทนะครับเป็นลักษณะที่เป็นแบบกำไลเรียบง่ายนะครับใส่สวยหรูใส่กันได้ในทุกๆวันแบบนี้นะครับอ่ะฝากอีกชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นนี้นะครับ 45,000 บาทนะครับ B041 ชิ้นนี้นะครับ ไปดูเส้นต่อมากันบ้างนะครับเส้นต่อมาก็ยังเป็นลักษณะของสร้อยข้อมือกึ่งกำไลอีกเช่นเดียวกันอีกเส้นนึงครับ B033 นะครับ B033 นะครับตัวเรือนเป็น 18K ชิ้นนี้เป็น pink gold ครับ 18K pink gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ 5.98 กรัมนะครับ 5.98 กรัมมีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ 10 เม็ดแบบนี้ครับมีเพชร 10 เม็ดนะครับเห็นไหมครับว่าแล้วเขาจะเป็นกระเป๋าขยายขึ้นมานิดนึงครับทำให้เพชรดูเม็ดใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับชิ้นนี้เป็นลักษณะของงานแบบมันมีความหวานขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นลักษณะเป็น pink gold แบบนี้นะครับ10 เม็ดน้ำหนักอยู่ที่ 0.28 กะรัตนะครับ 0.28 กะรัตแบบนี้นะครับและชิ้นนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับชิ้นนี้ความยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับชิ้นนี้ก็คือปรับระดับได้ครับตัวตะขอนะครับสามารถใส่ได้ทุกความยาวแบบนี้นะครับตะขอใส่ได้ทุกความยาวแบบนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับราคานะครับราคาชิ้นนี้อยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับใครสนใจชิ้นนี้32,000 บาทครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับให้เห็นเพชรกันชัดๆแบบนี้ครับก็ต้องบอกนะครับว่าเพชรนะครับพอกระเป๋าขยายแบบนี้ก็ทำให้เพชรเนี่ยดูเม็ดใหญ่ดูสวยดูโดดเด่นมากขึ้นยิ่งขึ้นกันไปอีกเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจชิ้นนี้ใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับใครสนใจชิ้นนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งแบบนี้นะครับตัวกระเป๋าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ 32,000 บาทครับ B033 นะครับ ไปดูชิ้นต่อมากันบ้างนะครับรหัส B015 นะครับ B05 เป็นกำไล CC แบบนี้ครับกำไล CC แบบนี้นะครับเป็นกำไล CC ประดับเพชรแบบนี้นะครับตัวเรือนเป็น 18K Yellow Gold ครับ 18K Yellow Gold น้ำหนักอยู่ที่15 กรัมนะครับ15 กรัมกำลังสวยกำลังดีแบบนี้นะครับ15 กรัมเพชร106 เม็ดครับเพชร106 เม็ด 1.06 กะรัตแบบนี้เลยนะครับ 1.06 กะรัตแบบนี้ระยิบระยับแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขนาดครับขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่5คูณ 4.5 นะครับ5คูณ 4.5 เซนติเมตรนะครับ5คูณ 4.5 แบบนี้ครับก็เป็นลักษณะกำไลกึ่งไข่แบบนี้นิดนึงครับเป็นไข่เกือบกลมแบบนี้นะครับชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับลักษณะเป็นลักษณะกำไลกลมกลมกึ่งกลมแบบนี้นะครับลักษณะตัวฝาเปิดนะครับตัวเปิดแบบนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเปิดที่ด้านหลังนะครับล็อก2ชั้นนะครับล็อก2ชั้นแบบนี้ก็คือล็อกชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2นะครับเขาจะเปิดแบบนี้นะครับ เห็นชั้นนิดนึงคือเขาจะเปิดด้านข้างแบบนี้นะครับก็คือเป็นตัวล็อกจากด้านหลังนะครับก็ล็อกสปริงแบบนี้ปั๊บ แล้วก็ปิดอีกชั้นหนึ่งปุ๊บนะครับก็จะเป็นความแข็งแรงทนทานนะครับเขาเรียกว่าปลอดภัยในการใช้งานอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ B015 ตัวนี้ครับ B015 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับสำหรับกำไลชิ้นนี้นะครับก็มีความสวยมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็ตัวลักษณะนะครับตัวเพชรเขาจะเป็นลักษณะของการเป็นฝังสอดแบบนี้ทุกๆเม็ดนะครับเห็นไหมครับว่าฝังสอดแบบนี้ทุกๆเม็ดนะครับเรียบหรูสวยงามดูดีเลยทีเดียวนะครับอ้าวใครสนใจชิ้นนี้นะครับใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งชิ้นที่มีความสวยงามนะครับชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับกันอีกครั้งนะครับ 79,000 บาทนะครับชิ้นนี้นะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับไม่พลาดไม่ได้นะครับชิ้นนี้ครับ B017 นะครับ B017 กำไลเรียบง่ายกำไลแถวแบบนี้นะครับ B017 นะครับตัวเรือนเป็น 18K Yellow Gold ครับ 18K Yellow Gold น้ำหนักอยู่ที่ 13.41 กรัมนะครับ 13.41 กรัมมีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ 20 เม็ดแบบนี้ครับมีเพชร 20 เม็ดแบบนี้น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ 0.70 กะรัตนะครับ 0.70 กะรัตนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทนะครับชิ้นนี้เป็นกำไลนะครับเป็นกำไลนะครับลักษณะกลมแบบนี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 5.5 คูณ 4.5 ครับ 5.5 คูณ 4.5 แบบนี้นะครับตัวฝาเปิดนะครับเขาจะเป็นลักษณะตัวล็อกแบบนี้นะครับเปิดล็อกแบบนี้2ชั้นเหมือนเคยนะครับตัวนี้เป็นครึ่งหนึ่งครับเปิดล็อกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับก็จะมีลักษณะมีความสวยงามนะครับใส่แล้วเรียบร้อยสวยหรูนะครับสวยเก๋นะครับชิ้นนี้นะครับก็จะต้องบอกว่าเป็นลักษณะที่เป็นแบบงานเรียบๆนะครับเป็นฝังเตยหมดทุกชิ้นนะครับเป็นฝังเตยหมดทุกเม็ดให้เห็นเพชรประดับระยิบระยับเป็นเพชรประกายไฟระยิบระยับแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าไม่ได้แบบว่าสวยเขาเรียกว่าสวยครับสวยแน่นอน <laughs> สวยผมต้องบอกว่าสวยแน่นอนแต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าแบบดูหรูเวอร์จนเกินไปนะครับเป็นลักษณะที่แบบว่าใส่เรียบหรูใส่กันได้ในทุกๆวันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับชิ้นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทนะครับเป็นชิ้นงานที่มีความสวยงามสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าครับว่างานที่ร้านนะครับมีแต่งานสวยๆนะครับคุณภาพดีๆนะครับและเราพิถีพิถันให้กับลูกค้าของเราทุกๆชิ้นเลยนะครับชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 59,000 บาทย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีสินค้าชิ้นไหนกันบ้างนะครับเริ่มกันก่อนเลยนะครับ BP011 นะครับ BP011 นะครับชิ้นล่างนะครับ 65,000 บาทนะครับและอีกชิ้นนะครับ BP012 ครับ 95,000 บาทนะครับลายโซ่เป็นแบบนี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูกันนะครับเรียบๆหรือหรูกำไลแถวแบบนี้นะครับ 59,000 บาทนะครับและกำไล CC แบบนี้นะครับ 79,000 บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับ ลักษณะเป็นกำไลเส้นตรงแบบนี้นะครับ 45,000 บาทนะครับหรือสไตล์เป็นพิงโกแบบนี้นะครับ 32,000 บาทดีนะครับ2เส้นนี้ก็สวยทั้งคู่เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับกำไลสวยๆทั้ง 6 ชิ้นนี้นะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับทาง LINE แอดก็ได้แวะมาชมทางหน้าร้านนะครับร้านอยู่บนถนนมเหศักดิ์ศรีลมนะครับก็สามารถทำนัดหมายเข้ามาได้เลยนะครับเราก็ยังมีสินค้ามากมายให้เลือกชมแบบนี้นะครับในทุกๆสัปดาห์กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ